สวัสดีครับ วิทย์วัฒน์คำครับผม <coughs> นั่นครับวันนี้มาเบิ่งต่อสิบสองล้อครับผม ช่างสี่คนทำงานถึงไหนแล้วสองวันเนี้ย โอ้สองมือได้ขึ้นหางแล้วครับ ผู้ไรเชื่อมก็เชื่อมที่ขึ้นแบบประมาณนี้นะครับผม ขึ้นคูเดี๋ยวผมมียางขึ้นมันอยากมืดแน่น้อยหนึ่งมือฝนตก กำลังขึ้นหัว แล้วอีกสองมือผมถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้ตามลูกค้าสั่งนะครับลูกค้าสั่งหางแบบนี้ หางแบบนี้แบบเหยียบค้ำขึ้นครับ ช่างสามคนสี่คนครับเหตุงานสองมือครับพี่น้อง หางเขาเจ้า มองช่องกลางใส่ไฟ อันนี้ลูกค้าสั่งมาแบบนี้ครับ อันนี้เหตุงานสองมือนะครับ ช่างสี่คนสองมือขึ้นในประมาณนี้ครับผู้ไรเชื่อมกำลังไหลอยู่ นะครับใส่ยักตัว ตัวแรกขึ้นคู่ ทางสุ่มล้อ ขึ้นสองขึ้นคู่ ใส่หนึ่ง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 สองสามสี่ห้าหก หกตัวนั้นเจ็ด แปดเก้าสิบใส่สิบขึ้นคู่สองครับพี่น้อง กำลังไล่เชื่อมอยู่ หัวกำลังขึ้นมันนะครับ เราจะอัปเดตให้พี่น้องในเรื่องครับว่าจากมือมันสิแล้ว อันนี้สองมือนะครับนี่ เป็นสิบสองล้อหัวจิกา เครื่องสามร้อยแปดสิบ ยาวอยู่ครับยาว เชื่อมรถแอลแล้วครับนี่ แค่นอกแค่ใน เชื่อมนอกเชื่อมในนี่ครับ เอวเชื่อมนี่ ข้างในก็เชื่อมนะครับ นี่ครับผม ช่างสี่คนเฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับ ได้ ขึ้นไว้ขึ้นหาง ไล่เชื่อมก็ได้อยู่ประมาณ ครึ่งหนึ่งครับ ถ่ายตอนเวลาเลิกงานพอดีครับฝนตกมันก็เลยมืดๆเนี่ย นี่ครับใส่หน้าตาประมาณนี้นะครับเราก็สิปูพื้น ครับพี่น้องเห็นนี่นะครับ มันอยากมืดเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับอันนี้ลูกค้ามันสั่งแบบใส่ไฟนี่ครับ นี่ครับผลงาน สี่คนสองมือ รวยหลาย รวยหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกสองมือสิมาถ่ายพี่น้องในเบิ่งว่ามันไปฮอดไส หัวกำลังขึ้น สนใจจัดไป มื้อเช้าเขาเร่ง สนใจจัดไป สิบสองล้อ แต่งราคาแรงสองหมื่นสองนะครับ สิบล้อสองหมื่น เหล็กแล้วแต่สิซื้อมา เอาทรงไหนถ่ายรูปให้ผมมาแต่ว่าทรงยากก็ต้องเพิ่มอีก เก็บไปไว้ในนั่นน่ะเจ้านายนั่นน่ะ ถือฝนแล้วเชื่อมว่าดีสิจมอีกเด้
ฟาดถึงป้ายอีกแล้ว
อืมครับ ใช้กุหลวดปัญญาอ่อนอยู่ดอกตี นี่ครับ
ของเอาหูไปตามเอาแล้ว
ครับเกือบสร้างสี่คนก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แผลเชื่อมก็เชื่อมได้แต่ข้างหน้ามาฮอดนี่ครับ มาฮอดช่วงนี้แล้ว สี่คนนะครับสองมือได้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องมึง อีกสองมือสิได้ส่ำใด สิได้ส่งงานบ่เพิ่นไว้เวลาอยู่ห้ามื้อสิได้ส่งงานบ่พี่น้อง ยาวอยู่ครับยาวคันนี้ยาวครับ ยาวอาดลาดเลย ถ่ายไกลบ่ได้ครับ นี่เบิ่งไกล นี่ครับเอาเดี๋ยวอีกสองมื้อในถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกครับว่ามันไปฮอดไส กับช่างสี่คนครับสิแล้วภายในห้าหกมื้อจังเพิ่นเว้าบ่ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องบ่าว ตจวนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ